เจโนออโต้ช็อปสวัสดีค่ะวันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิกกระบะ Roller Master สำหรับรถ Mitsubishi t ท i น o n 2 0 2 1 4ประตูค่ะฝาปิกกระบะ Roller Master เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระกันน้ำกันแดดก,กันฝนติดตั้งง่ายไม่ต้องเจอะตัวรถมีตัวล็อก2ด้านพร้อมกุญแจล็อก ลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โค้ตกล่องบาสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงเสี็จทานทําให้ประหยัดน้ามันมากยิ่งขึ้นมีไฟ LED สองสว่างใต้ฝาปิดกระบะสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะ ถ้าโรลเลอรต้องมาสเตอร์ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์095 475 9394หรือทั้งช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ